เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของน้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด เอ นะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าพามาชมในส่วนของกระบะ โตโยต้า revo สีเทาดำนะคะ คันนี้ไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะคะ ได้ปี สองพันยี่สิบสี่ สภาพสวยมากค่ะท่านผู้ชมนะคะ เป็นกระบะที่ใช้งานยังไม่ถึงปีเลยนะคะ ก็ตกมาเป็นมือสองแล้วเรียบร้อยสำหรับคันนี้เนี่ยนะคะ ราคาเพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น วันนี้จ๊ะจ๋ามาให้ชมแบบคุ้มๆเลยนะคะ ใครตามหาอยากได้รถสวยๆไม่ควรพลาดนะคะจ๊ะจ๋าเอามาให้ชมนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถฝากระโปรงสวยนะคะ สวยๆเดิมๆ รถไม่มีชนนะคะ ดูใหม่มาก คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมนะ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะเนี่ยไฟหน้าโปรเจคเตอร์ เอ้ยไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ กระจังหน้าหมูป่า นะคะ โครเมียมสวยๆนะคะ แกบด้านข้างสวยเดิมนะคะ แกบด้านข้างสวยเดิมแล้วก็กระจกเนี่ยเป็นพับอัตโนมัติไฟฟ้าอ่ะกระจกพับพับมือแต่ปรับไฟฟ้านะคะ ฟิล์มติดให้เรียบร้อยครบนะคะ ภายในเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีช้ำค่ะ คุ้มกว่านี้หาไม่ได้แล้วนะคะ ลูกค้า ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไม่หมื่นแปดจริงๆนะคะ รถปี สองพันยี่สิบสี่ หาไม่ได้แล้วที่ไหนไม่มีที่จ๊ะจ๋ามีให้นะ เอาไปใช้งานยาวๆได้เลยค่ะนะคะ คันนี้ก็ใครจะซื้อสดก็ถือว่าคุ้ม ใครจะจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์ได้ก็ผ่อนที่ประมาณ แปดพัน นะคะน็อตสวยๆนะคะน็อตโครงสร้างสวยๆเดิมๆนะคะท่อเก็บสายไฟ รวมไปถึงแผ่นเพจอยู่จุดเดิมทั้งหมดนะคะ ใครตามหากระบะไว้ทำมาหากินกระบะไว้ใช้งานนะคะ เอามาดูรถสวยๆกับน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ รถคันนี้นะคะจอดอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ ท่านผู้ชมคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดอยากได้ก็สามารถเช่าซื้อได้นะคะ น้องจ๊ะจ๋ามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ แล้วก็ตัวนะคะ แคสซีนะคะแท้ๆเดิมๆเลยนะคะ ให้ดูความใหม่ของโครงสร้างก่อนนะคะท่านผู้ชม น้องจ๊ะจ๋ารับประกัน warranty เรื่องโครงสร้างนะคะ แล้วก็มีการตรวจสอบ inspector ให้ด้วยถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ คือตัวสีเทาดำเนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่ขายดีอีกหนึ่งสีนะคะ เพราะว่า เป็นสีที่ดูแลทำความสะอาดง่าย เพราะว่าคันนี้เป็นรถบ้านค่ะท่านผู้ชม ถ้าเป็นรถหน่วยงานเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสีบรอนซ์เงินสีขาวใช่ไหมคะ แต่สีเทาดำแล้วก็สีดำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถบ้านนะคะ ใครที่ไม่ชอบรถหน่วยงานนะคะ แล้วมาเห็นรถบ้านคันนี้ไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพัน โลคุ้มค่าสุดๆแล้วนะคะ หายากแล้วนะคะ ที่เพชรยนต์มีให้ค่ะนะคะ กระบะสวยเกรด เอ ตัวเลือกเยอะนะคะ คุณภาพดีๆนะคะ พร้อมใช้พร้อมขับ ภาษีพรบพร้อมนะคะ น้ำมันเครื่องของเหลวเนี่ยนะคะ เราก็เปลี่ยนถ่ายให้นะคะท่านผู้ชมนะคะน็อตสะโพกซ้ายสะโพกขวาเดิมๆนะคะท่านผู้ชม สภาพสวยเดิมมากนะคะ ท่อเก็บสายไฟรายละเอียดโครงสร้างเดิมๆนะคะน็อตโครงสร้างเนี่ยนะคะ สะโพกขวาก็ไม่มีรอยแกะรอยถอดรอยเม็ดอาร์คอยู่เดิม รถไม่มีชนอยู่แล้วนะคะ liner ใช้งานได้ปกติไม่มีรั่วนะ เมื่อคืนฝนตกนะคะ ก็ <laughs> มารีวิวให้ดูแบบนี้ค่ะ หา ลดราคาถูกๆนะคะแต่ได้เหมือนป้ายแดงไมล์น้อยสภาพสวยนะคะสีสวยนะคะจ๊ะจ๋าก็มีให้นะคันนี้อยู่โกดังสามค่ะวันนี้จ๊ะจ๋าอยู่โกดังสามนะมารีวิวรถสวยๆเข้าใหม่ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ นี่นะคะสภาพเดิมสภาพสวยมากแล้วก็ใครที่อยากจะมาดูรถตัวจริงใครที่อยากจะเข้ามาทดลองขับอยากจะมา test drive ก็ยินดีนะคะจ๊ะจ๋ายินดี support เลยนะคะท่านผู้ชมอยากให้มาชมตัวรถของจริงนะคะรับรองว่าสวยตรงปกเหมือนที่น้องจ๋ารีวิวแน่นอนนี่นะคะตัวน็อตสวยๆเดิมๆเลยนะคะท่านผู้ชมน่าใช้น่าขับมากๆนะคะเบาะด้านท้ายเบาะหลังนะคะก็อยู่ในสภาพเดิมนะคะ ตัวฝาอา headroom นะคะสวยขาวใหม่สะอาดนะคะพวงมาลัยยังดูสดนะคะกลิ่นใหม่ยังอยู่อยู่เลยลูกค้านะคะตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะนี่ใครอยากได้เกียร์ manual จ๊ะจ๋าก็มีให้มาเสิร์ฟแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะรีบคว้าโอกาสนี้ไว้เลยเพราะว่าไมล์หนึ่งหมื่นแปดพันบาทเนี่ยเอ้ยไมล์หนึ่งหมื่นแปดพันกิโลเนี่ยนะคะคือถือว่าน้อยจริงๆนะรถใช้ยังไม่ถึงอันนี้เลยอ่ะนะคะรถใช้ไม่ถึงหนึ่งปีเลยนะ ก็มาเป็นมือสองแล้วเรียบร้อยนะคะซื้อรถมือสองยังไงให้คุ้มนะคะก็ซื้อนี่แหละค่ะนะคะปีใหม่ๆไม่น้อยๆราคาหายไปตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะคุณลูกค้านี่คือความคุ้มค่าที่ลูกค้าจะได้จากน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะ กดติดตามจ๊ะจ๋าไว้เลยนะคะ เอฟ ซี คนไหนที่เป็นแฟนคลับเพชรยนต์ใครที่กดติดตามเพชรยนต์ไว้อยู่นะคะแล้วก็อยากได้รถเกรด A แบบนี้นะคะจ๊ะจ๋าพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะท่านผู้ชมคือมาครบจบที่เดียวนะคะน้องจ๊ะจ๋าไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟแนนซ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถหรือว่าเป็นการดูแลบริการหลังการขายนะคะเรื่องรับประกัน warranty ทุกอย่างเช่นกันนะคะรับรองคุ้มค่าสุดๆนะคะท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพาไปชมห้องเครื่องยนต์พร้อมๆกันนะคะว่าไมล์หมื่นแปดเนี่ยจริงๆใช่ไหมมันสอดคล้องกันหรือเปล่าเดี๋ยวไปชมพร้อมกันค่ะค่ะนะคะไปชมในส่วนของเครื่องยนต์นะคะฝาครอบเครื่องนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ตัวเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ แบตเตอรี่นะคะเดี๋ยวจะจ๋าเช็คค่า ซี ซี เอ ให้ใหม่นะส่วนเครื่องยนต์เนี่ยดูสวยดูใหม่มากดูสีแต้มมาร์กนะคะจากท่อเก็บสายไฟหรือรายละเอียดโครงสร้างต่างๆนะคะรวมไปถึงตัวคันด้านหน้าดูได้ชัดเจนเลยนะคะท่านผู้ชมคือรถเนี่ยเดิมจริงๆนะคะสวยใหม่มากและไมล์น้อยคุ้มค่าสุดๆนะคะใครอยากได้ใครอยากเป็นเจ้าของนะคะคันนี้ยังไม่ติดจองนะน้องจ๊ะจ๋าก็มารีวิวให้ชมก่อนนะคะเผื่อใครที่คิดว่าคันซื้อรถมือสองยังไงให้คุ้มแล้วก็ประหยัดไปตั้งหลายบาทนะคะจ๊ะจ๋าคิดว่าคุ้มค่านะคะสำหรับใครที่จะเอารถไว้ทำมาหากินหรือว่าจะไปต่อยอดธุรกิจส่วนตัวต่างๆหรือว่าอยากจะอัปเกรดรถนะคะอยากจะเอารถมา turn นะคะจ๊ะจ๋ารับหมดนะคะท่านผู้ชมนะคะจ๊ะจ๋าดูแลคุณอ่าดูแลเคสเองทุกเคสนะคะออกได้ทุกอาชีพออกได้ทั่วทุกทั่วประเทศนะคะท่านผู้ชมไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องกังวลติดขัดปัญหาเรื่องไหนนะคะปรึกษากับจ๊ะจ๋าก่อนได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขอสินเชื่อหรือว่าเป็นการ ไปจัดที่อื่นแล้วโดนปฏิเสธมาหรือว่าจัดไม่ผ่านลองมาปรึกษาจ๊ะจ๋าก่อนได้นะคะจ๊ะจ๋ายินดีให้คำแนะนำฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะโทรกลิ้งกลางเข้ามาได้เลยน้องจ๊ะจ๋าสายตรงเบอร์โทรจ๊ะจ๋าสามารถ add ไลน์ได้ค่ะท่านผู้ชมนะคะอยากได้รถดีรถสวยนะคะไม่ควรพลาดค่ะนะคะความคุ้มค่าอยู่ตรงนี้แล้วค่ะท่านผู้ชมนะคะจ๊ะจ๋ามีสถาบันทางการเงินรองรับลูกค้าถึงสิบสองสถาบันทางการเงินถ้าคุณลูกค้าอยากได้รถดีรถสวยคุณภาพเกรดเอจริงนะคะถ้าหาจ๊ะจ๋าเพชรยนต์รับรองได้รถสวยขับแน่นอนค่ะ